จะคิดยังไงล่ะ เดี๋ยวก็ต้องไปโกนคืนเขา
คลิปเป็นพิธีอ่ะ
มาโอ้ย จะเลือกเอาแต่เส้นดำๆมันก็จะเลือกไงล่ะ
<laughs>
<laughs> มันเลือกไม่ได้ตายแล้วโยมไม่ได้เลือกไม่ได้หรอกรวบเลย
ครับ
ฉันว่าจะเอาแต่เส้นดำๆนั่นหน่อย
อ่ะโก้
อ้าวโยม
เอามาเดี๋ยวพี่ไปไปคลิป
พี่พี่บอยคะ
ไม่อย่ามือบังดิ
อ่ะ
จับงี้ดิอันนี้เออถ่ายทอดสดอยู่
พี่บอย ก่อนพี่บอยก่อน
ตามลำดับไหล
ครับ
นะ
เรียนตามอายุ
เออ
อ้าว ดังนั้นฉัน
พี่โก้เอ้ยพี่โก้แล้วพี่เดี่ยวเหรอคะ
เข้าห้องน้ำอยู่
ดังนั้นฉันก็อายุมากกว่าเขาแล้ว
เดี๋ยวมา
โอเคครับอ่า
มา
อ้าวพี่บอยยังไม่ถ่ายอ๋ออยู่
คลิปแล้วผมคลิปแล้วนู่นพี่มีวิดีโอถ่าย มือมือวิดีโอ
เดี๋ยวนะพี่เดี๋ยวแป๊บนึง หนึ่งสอง เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอีกนิดนึง
อ่ะ
โอเค
มาโก้ลงมา
มา
พี่โก้
เรียกเรียกใครเป็นทัดได้เลย
เลือกคนด้วยนะ
<laughs>
ถ้าไม่เรียกไม่ต้องเข้าไปนะ
ตัดแต่ผมด้วยเดี๋ยว เดี๋ยวตัดโดนหนังหัว
อ้าว
เอาไหนใครต่อผม
มาพี่โยมมา ผมแล้วครับผม
เฮ้ย เดี๋ยวไอ้เดียวเข้าห้องน้ำนานเท่าไหร่ รอนักกล้ามครับ
คลิปแล้วก็ใส่นี่ไง
ครับผมมา
คลิปก็ใส่นี่
ใส่ใบบัว
ใบบัว เออพระอยู่ในรถเดี๋ยวเอาพระใส่บาตรสวดยัด ขัง
ไหนไม่หรอกก็จับ
ขัง ขัง
จริง
ขังรวมหรือขังเดี่ยว
ขลังขลังขลังไม่
ไป
ขังอย่างนั้น
ไปขีด
เอามาถึงทันขีดผมพอดีเลย
ขีด ขีดป้าย
ขีดแต่ผมเนี่ยหนังหัวผมไม่เอา
หนังหัวไว้เลย คลิปอีกหน่อยเยอะๆคลิปเยอะๆเวลานั้นก็ได้โกนง่ายๆ อ่ะใครต่อไป
หมดแล้ว
ฮะ
แล้ว
หมดแล้ว
มีแค่นี้ หมดแล้ว
เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วครับพระอาจารย์
เอาบัวไปด้วย
เอาบัวไปด้วยไปโกนผมถือไปทั้งพานเลย นี่ ข้างหลังนี่
พี่หนูสวยอะดู ต้องโทษที่อิ๋วค่ะ
อ่ะนี่ไปได้ ยาสระผมมี
มีแล้วเอามาแล้วนะเอามาอย่างยาสระผม
ไหนครับข้างนอก
ข้างล่าง
น้ำอยู่ข้างล่าง
นี่ไงตาน้อยนี่กองพระทรายนี่ตู้ลำโพงเต็มเลยนี่ นี่พี่มาซื้อตู้ลำโพงนี่ข้างนี้
ไหน
นี่นี่น้อยกองพระทรายนี่ เนี่ยตู้ลำโพงไอ้ไอ้นั่นน่ะไอ้ที่ร้านพี่นะ
อ๋อ
ไอ้ร้านไอ้ไอ้ ตรงนี้พี่ไปทำมาไอ้ร้านไอ้อะไรนะทองหล่อ เนี่ยมาซื้อนี่เลย
ผมจะซักมาแล้ว
มามาเรียกมาล่างเฉยๆนะ ล่าง
เนี่ยลองเชงเง้อดูดิตู้ลำโพงแกเต็มเลย
เอาเสื้อออกก่อนครับ
ถอดเสื้อเลย ถอดเกงด้วย
ดึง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 
<laughs>
แหมถอดกางเกง
เอ้าก็เหลือบ็อกเซอร์ตัวเดียวไง
เหรอ ไปเปิดน้ำร้อนรอเลยอ่ะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวไปเปิดน้ำร้อนรอนี่
เอาเขาไม่มีนั่นจุ่มเหรอหลวงพระอาจารย์ ขันไม่ต้องจุ่มเลยนั่น
หัน ระยางเลย
สายยางไม่เดี๋ยวไอ้นั่นไงผมเยอะๆเศษผม
อ๋อ แล้วมือโกนอยู่ไหนมือโกน
นั่นไงพระอาจารย์เนี่ย
ฮะ เอาเหรอ
จะ
เป็นยังไงถือใบมีดโกน
เขาต้องให้พระอาจารย์โกนไปโกนไม่เป็นนี่ปื๊ดเลยนะ
คิดว่าใช้แบตแบต ใช้แบตเตอรี่
เจาะกึกเลยนะ
บางคนก็มาบางคนก็สิบแผลได้อยู่
ใช่
ว้า
บางคนก็ห้าแผล
กี่แผล
<laughs> แต่ต้องทำใจนะ
ต้องทำใจ
<laughs>
เขา ฟันกันมาเลือดอาบก็ยังอยู่ได้อยู่มีดบาดนิดเดียว
ทำแมวหน่อยค่ะทำแมวหน่อย
เนาะแค่นิดนิดหน่อยหน่อยๆเนาะ
ไอ้พวกนี้น่ะพอกหัวเป็นสิวอ่ะ
อ่า
เลือดออกเยอะ
เลือดออกเยอะเนาะ
คนก็
อ๋อแล้วส่งให้ด้วยนะ
เก้าเม็ดสิบเม็ดเลยเด็ก
คลิปวิดีโอเนี่ย
อันนี้ผมมันบางโกนยาก
อันนี้พิธีอุปสมบท
คนผมหนาน่ะเวลาเลือด
ไม่
นาคโตมือคีย์บอร์ดแห่งวงพัน
ออก นอกหูเด็ก
งานยิ่งใหญ่อลังการ
การงานสร้าง
งานสร้าง โกนง่าย เพราะผมบางอยู่แล้วไง
มันจะไม่เหลือนั่นหรอ
อืม
ไม่ก็เพิ่งจะขึ้นไงเพิ่งโกนไป
อ๋อแล้วไป
มันขึ้นมาไม่ถึงสอง
ใช่ไหมล่ะ
อ๋อใช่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 
เดือน
ก็เพิ่งจะ
ได้
ขึ้นไง
บวชหน้าไฟ
บวชหน้าไฟไง
เออใช่
เมื่อเมื่อปลายพฤศจิกา
เพิ่งบวชหน้าไฟ
ใช่ใช่
ผมเพิ่งขึ้นได้ไม่ถึงสองเดือนเองละมั้งนี่
เออเออใช่ใช่ต้นธันวา
บวชหน้าไฟอย่างเดียว
หนูตัดไปแล้วรอบนึง
ครับ
ใช่ไหม
ตัดไปรอบ
ก็ปลายพฤศจิกา
แต่ว่าตัดไม่ไม่เยอะค่ะพี่ตัดแค่
เคยบวชไหม
เคยครับ
ให้มัน
ตอน ยี่สิบตอนอายุครบ แต่มันลืมหมดแล้วแหละมัน <laughs> ผม ผมบวช สามสิบกว่าปีแล้ว สามสิบสอง
นะครับ อะไร
เอาเป็นผมไม่ใส่ว่า
ใส่บัวเนี่ย
อ่ะโก้เสร็จผมได้บัว
เสร็จผมใส่
เนี่ย
เออ
ค่ะ
นั่นแหละนั่นแหละ
เข้าไปใกล้ๆก็ได้
อืม
กลัว
ใกล้ๆกลัวนี่
กลัว
นิดเดียวล่ะ อืม โย เปียก
ผมผู้ชายเอาไปทำประโยชน์อะไรก็ไม่รู้
<laughs>
<coughs> ผมผู้หญิงเด็กเขาบริจาคเอาไปให้คนเป็นมะเร็งน่ะ
ใช่ค่ะ
เออผมผม
อ๋อ
ทำวิกทำวิกนี่
เอาบิ๊ก
ทำวิกทำทำเต้านมเทียม
ใช่ค่ะ
ไหม
ผมผู้หญิงน่ะเขาไปทำเต้านม
ผมน่ะเหรอคะ
อืม
เอาไปผสมแบบ
ไปเห็นเขาก็วันนั้นก็
ทำเต้านม
เออ
โรงพยาบาลมหาราชเออเขา
เออ
เออ
ใส่
ใส่ได้ด้วยเหรอ
อ๋อเอายัดข้างในเหรอคะ
ใช่เอายัดข้างใน
อ๋อเอาไปยัดเดี๋ยวเอาไปผสมทำ
อ๋อ เอายัดในในแบบ
ยัด
เป็น
ยัดในฟองนะยัดใน
มัน ยัดเอา
ผ้าให้มันเป็นเหมือนแบบ
เอาทรงเทียมเนี่ย
ค่ะค่ะเอาทำทรงค่ะ
เอาไปทำเพื่อเจ้าใน คนเป็นมะเร็ง
งั้นเขาไม่ใช้พวกสำลีพวกฟองน้ำเหรอคะ
โอ้โยมตากอะไรที่แห่ง
<laughs>
<laughs>
อ่ะถ้าผมแห้งเร็วเหรอคะ
ใช่
อืม
ก็ใส่เป็นวิก
ฉันฉันไม่ช่างฉันก็ช่างถามดิ
อืม
ฉันเห็นโยมเขาทำอย่างก็ถามโยมเขาเอาอะไรใส่อะไรเขาอธิบาย
อืม
คิ้วไม่ต้องโกนเนาะ
อืม
โกน <laughs> บอย
<laughs>
เห็น พระพม่าเนี่ย
คิ้ว
<laughs> ที่ว่ากู
คิ้วดก คิ้วดกกว่าผมอีกนะ <chuckles> เพราะคิ้วไม่ค่อยได้โกน
ต้องให้ไอ้เบ้ต้องให้ไอ้เบ้
พอไหม
ครับ
มีธุระไหมล่ะ
ไอ้เบ้ถ้าโกนหัวแล้วเหลือคิ้วไว้นี่โอ้
มีก็เอาไว้แค่นี้ก่อน
<laughs>
เบ้ไอ้เบ้มันจะเข้าโรงพยาบาลแล้วไอ้เบ้
เดี๋ยวไปธุระแวะบางที่
เป็นอะไรคะ
ไม่พี่บอกให้มันไปฝังเข็มเลย
ป่วยมันป่วย
เป็นอะไรพี่
มันนอนไม่ค่อยหลับ
มันป่วย
เจ้าหนี้มาทวง
มันนอนไม่หลับ
อ๋อเอาแล้วกัญชาไม่ช่วยอะไรเลยเหรอคะ
ป่วยอะไรไอ้เบ้
ไม่ช่วย
นอนไม่หลับเฉย
ช่วยซึมเนี่ย
นอนไม่หลับ มันก็ต้องไปฝังเข็มอะมันจะมี
เป็นชาช่วยกับซึมช่วยซึมเนี่ย
เห็นน้องน้องอลิสบ่น
หัวเฉียวอะ
มันต้องฝังต้องโยมออกกำลัง
อยู่น่ะเป็นอะไร
ดูดก็แล้วอะไรก็
กาย
โอ้โหนั่นก็ออก
แล้ว
ๆโอ้
นอนไม่หลับ
ประจำ
นั่นนักบาสเลยแหละ
แกเครียดงานหรือเปล่าพี่
นักบาสก็ออกจนแบบ
ทั้ง
เป็น
ทั้งวิ่งทั้งปั่นจักรยาน
น่าจะเป็นเป็นที่ตัวเขาเองอะแหละ ต้องไปไปฝังเข็มอะแฟนผมก็เป็นอย่างเงี้ย
เป็นอะไร
ก็
โดนช่างทับเลยนอนไม่ค่อยหลับ
ต้องต้องต้องไปฝังเข็ม
อืม
ฝังเข็มแล้วมันทำให้สมองมันแบบเอ่อปลอดโปร่งแล้วก็ไม่คิดอะไรมาก แล้วก็จะทำให้เรานอนง่าย
เออ
ใช่เชื้อของ
นอนนอนแล้วอึดอัดช้างทับ
ไม่ไม่หรอก
อืม
อืม
<laughs> ผีอำ
เชื้อของใส่ตัว
เพราะตะเบ้เขาเพิ่งจะเป็นนะเมื่อก่อนเขาก็ไม่ได้เป็นขนาดนี้นะเมื่อก่อนเขาเขาก็นอนง่ายนะ
พี่เบ้เขาเล่นของเปล่า
อะไรโดนช้างทับอยู่เนี่ย
กระวนกระวายไหม
มันจะอึดอัดกระวนกระวาย
ไม่ใช่ตอนบ่ายช่วงบ่าย
ไม่นะเขาก็ปกติอะแหละเขาเป็นคนนอนดึก
ชอบวันพลาดใช่เป็นวันโกนวันอะไร
นอนไม่เป็นเวลา
ไม่เป็นเขาเป็นประจำใช่ฮะอย่างผมนี่นอนผมนอนนอนเช้าเนี่ยนี่ ตรงกลางคืนเนี่ย
ไปดูมีมีเลขที่หัวด้วยปะ
โอ้ยมันออกไปแล้วพี่
มันต้องออกแดงๆถ้าแดงๆนี่จะทำให้
เฮ้ยเดี๋ยวทำให้
ถ้าจะเอาเลขโยมจะว่าไง
เฮ้ย
เพิ่ง
หลวงพี่หลวงพี่ถามคนที่โดนหวยด้วยว่าเขาจะเอาไหมเขาจะให้เลขไหม
เอาเลขง่ายๆเอาเลขยาก เอาเลขเก้าก็ยากหน่อย
บาดแผลยังไม่หายเลยงวดนี้ ยังยาวอีกเหรอ
เอาไม่ถูกเหรอ
ออกสี่หนึ่งหนึ่ง
โอ้ตายแล้ว
เห็นปกติพี่เดี่ยวถูกเกือบทุกงวด
คิดว่ามาแน่แหละ
สามโมงโยมก็
เรียบร้อย
พากันถือเครื่องบวชเข้าไปโบสถ์เด้อ
ตรง
สามโมง
โมง
สามโมง